คอมเมนต์จากคนที่ไปถามในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่าผมนึกว่าและคิดส่วนตัวว่าน่าจะมีหลายๆคนน่าจะคิดเห็นในแนวเดียวกันเอาล่ะแต่ว่าทีนี้คำตอบในคลิปนี้ผมจะไม่ได้ตอบแค่โล่เท่านั้นนะครับแต่ว่าผมจะตอบแบบทุกแบบเลยทุกตัวทุกสายนั่นเองและรวมถึงเหรียญด้วยเนื่องจากว่าในกลุ่มเนี่ยก็มีคนถามเหมือนกันว่าเอ้ยตัวนี้ใส่เหรียญอะไรดี ถ้าเราไม่มี3ไคโดเราควรใส่เหรียญเซตไหนดีแนวนั้นโอเคเดี๋ยวเราจะมาตอบในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวขอเป็นแยก2ประเด็นก่อนประเด็นที่1นะครับก็คือในส่วนของเซตเหรียญ ถ้าไม่มีเซต ทำยังไงดีนะครับแล้วก็ในส่วนของที่2ก็คือว่าโอเคเซตเหรียญมีหรือไม่มีเนี่ยควรใส่ออฟแบบไหนดีจะเป็นโจมตีกับ def ไหมหรือว่า attack กับโจมตีเลือดอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวผมขอมาเป็นในส่วนของออฟก่อนเพราะว่าอธิบายไม่นานมาก ย้ำเลยอันนี้ขอย้ำเลยนะโดยเพื่อนๆจะต้องคิดมาตั้งแต่ต้นนะอันนี้คือสรุปกันตรงนี้ก่อนนะแต่คำแนะนำคือต้องเอาเซตเหรียญที่เราเล่นจริงจังทำเท่านั้นไม่งั้นไม่คุ้มแต่ถ้าไม่มีอันนี้คือคำแนะนำหา 14% อย่างเงี้ยใส่เล่นไปเลยถ้าไม่มีอีกนะครับอันนี้เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งเลยนะก็คือว่ามาในส่วนของอัปเกรด โอนเหรียญตรงเนี้ย อีกหนึ่งคำแนะนำถ้าไม่มี 18% ถ้าไม่มี 14% ใส่แบบนี้เล่นไปเลย เล่นไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอันนี้เอาให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะตอบตรงนี้ก่อนแล้วทีเนี้ยที่เราจะคุยเนี่ยก็คือในส่วนของเซต 18% ว่าควรใส่อะไรยังไงดีนะเริ่มก่อนตรงนี้นะครับ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะเล่นเป็นแนวไหนเช่นตี4เกาะ4เลือด1หรือตี4เลือด4เกาะ1คุณต้องรู้ตั้งแต่ต้น ชัดเจนมากเดี๋ยวมันมีข้อแตกต่างกันตรงนี้รู้กับไม่รู้มันเป็นยังไงผมยกตัวอย่างเนาะ สมมุติว่าไอเหรียญเส้นนี้ผมใส่นะ โจมตีเกาะเลือด โอเคโจมตีเกาะเลือดคือทุกอันอะโจมตีเกาะเลือด แล้ววันใดวันหนึ่งผมอยากจะมาเปลี่ยน โอเคป่ะอยากจะมาเปลี่ยนนะวงเล็บนะโอเคเอ้ยเปลี่ยนแล้วไม่เอาละเอาเป็นโจมตีแม่ง3อันเลยมันก็จะมีปัญหาเหตุผลทำไมเพราะว่าโจมตีเกาะเลือดทุกอันเนี่ยหมายความว่าไอ้3เหรียญเนี้ยโจมตี3อันและไอ้2อันเนี้ยมันจะซ้ำส่วนเดี๋ยวตอบตรงนี้ก่อนเผื่อมีคนงงนะครับขีดจำกัดของเหรียญเนี่ยมันให้สูงสุดแค่ 70% เท่านั้นดังนั้นหมายความว่า 18% ได้แค่4ช่อง เท่านั้นเองแล้วทีเนี้ยถ้าคุณไปทำอย่างนั้นแล้วคุณจะมาเปลี่ยนทีหลังมันเปลี่ยนไม่ได้นะมันเปลี่ยนได้โดยคุณอาจจะใส่เป็นโจมตีโจมตีและเลือด มันเปลี่ยนได้แค่นั้นมันไม่มีทางเลือก เข้าใจยังมันไม่มีทางเลือกเพราะว่าคุณใส่ตรงเนี้ยพลาดไปแล้วไงมันใส่พลาดแล้วนะอันแบบเนี้ยชัดเจนมากโอเคทีนี้เดี๋ยวผมให้อีกหนึ่งตัวอย่าง ทำไมเมื่อกี้ผมบอกว่าเพื่อนๆจะต้องคิดก่อน ดูดีๆลองคำนวณใหม่นะเหรียญแรกนะครับก็คือในส่วนของโจมตีหมดเลยโอเคนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยคือสิ่งที่เพื่อนๆต้องเลือกละเฮ้ยเอาเลือดหรือเกาะดีวะ จริงๆอ่ะไม่ต้องเลือกก็ได้เอาแม่ง2อย่างเลยก็ได้นะครับหรือเป็นอีกทางนึงก็คือแบบที่ผมทำคือผมทำเป็นเซตเดียวจบเลยคือกูขี้เกียจทำหลายเซตจบแค่นั้นเพื่อนๆเห็นไหมเกาะเลือด โอเคไหมและอันต่อมาโจมตีเลือดเกาะก็แปลว่า4ช่องพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมโจมตีเนี่ย4ช่องแล้วแต่ว่าจะเป็นในส่วนของเกาะ3เลือด2อันเนี้ยผมเล่นแบบนี้แต่บางคนอาจจะแบบเฮ้ยอย่างงี้ก็ไม่สุดสิวะเพราะเลือดมันน่าจะดีกว่าดังนั้นผมเลยคิดมาตั้งแต่ต้นว่ากูทำเซตนี้จบผมจะไม่ทำเซตอื่นแต่เมื่อกี้ผมเลยบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเลือกได้ว่าจะเอาเป็นเกาะหรือเลือดใช่ไหมเป็นยังไงเดี๋ยวพามาดูนะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะสมมุติว่าไอเหรียญแรกเนี่ยอยู่เหมือนเดิมละอยู่เหมือนเดิมเลยแต่เหรียญที่2เนี่ยคำแนะนำคือใส่เป็นตีเกาะเลือดเหมือนเหรียญเนี้ยเหมือนเหรียญนี้เลยแต่แค่สลับกันนะ อันเนี้ยอยู่ในตรงนี้แทนนะแล้วทีเนี้ยไอเหรียญสุดท้ายที่เราจะทำครับ ใส่เป็นเลือด3หรือเกาะ3ก็ได้ดังนั้นในตอนที่เราเล่นอ่ะเช่นสมมุติเนาะอันเนี้ยเป็น1เซตใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยไอเซตบาลเวิร์กอีก1อันน่ะคุณอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะวาเลนไทน์มิสเตอร์ไฟ อันสุดท้ายเนี่ยคุณแค่สลับตรงนี้เลยงงว่าก็โอเคก็อันนี้คืออาจจะเหรียญแรกคือเลือด3อันที่2คือเกาะ3คุณก็ทำตรงนี้เป็น2เซตไปซะแค่นั้นเองดังนั้นตอนเล่นเนี่ยโจมตี4มาแน่นอนอยู่แล้วส่วนอันเนี้ยอย่างละ1โจมตีมันจบไปละ4ช่องเห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละครับหวังว่าอันเนี้ยในส่วนของออฟน่าจะเคลียร์และจบในส่วนของตรงนี้นะอันนี้ออฟเหรียญนะจบแล้วนะหมายความว่าทำเสร็จหลังจากนี้ไม่ต้องเลือกเพราะบาง patch อาจจะแบบตัวทะลุเกาะเยอะบาง patch อาจจะตีเปอร์เซ็นต์ลดเลือดเยอะ มันจะไม่เกี่ยวละมันจะไม่สนละเพราะคุณมีเซตเหรียญครบแล้วนั่นเองแต่ประหยัดออฟเหรียญมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จบนะอันนี้คือออฟเหรียญนะครับนี่สั้นแล้วนะโอเคต่อมาก็คือในส่วนของแล้วถ้าเซตเหรียญเนี่ย ไม่มีทำยังไงคือเช่นสมมุติหลายๆคนอาจจะอยากได้3ไคโดเนาะ3ไคโดเช่นอันนี้ยกตัวอย่างเลย ID ผมเองก็ไม่มีอันเนี้ยจริงๆอ่ะผมอยากเอาตรงเนี้ยเป็นไคโดโลแต่มันไม่มี ก็ใส่เล่นไปเลยไม่ต้องซีเรียสผมอยากบอกแค่ตรงนี้เลยครับคือถ้าไม่มีมึงก็ใส่เท่าที่มึงมีนั่นแหละหรือถ้าไม่มีอีก3 OR ไหม ก็ใส่เล่นไปเลยแต่ทีเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เซตเหรียญที่เราต้องการจริงๆดังนั้นดีที่สุดคือ 14% ไหม หรือย้อนกลับไปเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกอ่ะก็เอาเหรียญ re-rank เนี่ยยัดแม่งเลยเล่นไปก่อนไม่ต้องซีเรียสคือใส่เล่นไปก่อนเดี๋ยวมีคนงงแบบโอ้แนะนำอ่ะมาดูแนะนำอ่ะกูทำด้วย ชัดปะเนี่ย ก็ใส่เล่นไปก่อนเหมือนกันก็ไม่มีก็เหรียญนี้มันไม่มีแต่ ID อ่ะผมเลยแนะนำว่าส่วนใหญ่ให้เอานิกะมาก่อนเนี่ยแหละคือเหตุผลครับเนื่องจากพอเข้าเกมมาใหม่ๆส่วนใหญ่คนเลือกฟรีบุกกันทุกคนผมบอกเลยทุก ID แม่งมีทั้งหมดอ่ะ ดังนั้นเนี่ยฟรีบุก ไอฟรีวาโนเนี่ย4ดาวมีทุก ID อยู่แล้วชัดเจนมากมันขายแค่นิกะแต่นิกะเนี่ยบางครั้งเราลงด่านเราก็เจอคนเล่นกันบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมแต่กันพลาดคือมีติด ID ง่ายกว่าไหม ก็เนี่ยก็แค่นี้ก็ทำเซตเนี้ยเล่นแม่งก็เล่นได้ แค่นั้นเลยคือแล้วปัจจุบันเนี่ยสายหมัดสายโล่สายวิ่งซัดปิวแม่งมีทุกตัวใช่ไหม ถ้าเราเล่นเป็นวิ่งหรือหมัดคุณก็ใส่เซตนี้ได้เพราะว่าตีเกาะไอ้พวก defender ก็แรงขึ้นด้วยเห็นไหมแล้วถ้าอยู่ธงตัวเองก็ลด damage ก็ไม่มีอะไรมันกลางอ่ะมันเรียกว่าเป็นเซตเหรียญที่กลางอ่ะโย่ได้กับทุกตัวหรือถ้าไม่เอาสาวโบอาก็ได้ คือมันแบบมันได้หลายเซตเลยอ่ะก็เลยอยากออกให้เพื่อนๆเข้าใจกันนะตรงนี้ว่าถ้าเซตเหรียญที่มันไม่มี ใส่อันไหนก็ได้เนี่ยเหมือนที่บอกตรงเนี้ย เล่นไปก่อนไม่ต้องซีเรียสแต่อย่าใส่สุดผมขอแค่นั้นเลยเช่นสมมุติว่าไออันเนี้ยผมก็ทำไว้ผมไม่ได้ทำเจ้าของเก่าทำนะครับเขาทำมาแล้ว2เหรียญเห็นไหมกลุ่มหมวกฟางโอเคงั้นเหรียญสุดท้ายไคโดโลแต่ทีเนี้ยผมไม่มีก็เอาอันเนี้ยมาแทนก่อนได้ไหม เห็นป่ะก็แค่นั้นเองแล้วถามว่าเหรียญนี้เล่นไม่ได้หรอก็ย่น skill 2ก็ได้ เห็นไหมหรือจะเอาเป็นแบ็กมาเรียมาใส่ย่น skill 1ได้หมดเลยครับที่เหลือเพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูแล้วกันว่าแบบไหนดีเนาะหวังว่าคลิปนี้น่าจะได้คำตอบนะครับว่าสำหรับออฟเหรียญควรใส่ยังไงแต่คำแนะนำคือคิดตั้งแต่ต้นว่าเหรียญนี้กูจะใส่อะไรก่อนเอาคิดมาตั้งแต่ต้นนะเพราะเปลี่ยนทีหลังมันจะมีปัญหาตามที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ เซตเหรียญที่เหลือก็รอละกันถ้ามีเซตอะไรดีๆเดี๋ยวจะพยายามแนะนำเรื่อยๆเป็นประมาณนี้เนาะ